จิตใจคนเรา บางครั้งมันก็เหมือนกับที่สาธารณะนะ ก็คือมีอารมณ์นานาชนิดนะผ่านเข้ามา มีทั้งอารมณ์ ฝ่ายบวกนะ อารมณ์ฝ่ายลบ อารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ แล้วก็มีหลากหลายด้วย นี่ในส่วนที่อารมณ์ ที่ไม่น่าพอใจเนี่ยนะมันก็ มีมากมายนะหลายประเภท ที่เราควรจะรู้จัก ในทางพุทธศาสนาเรียกอารมณ์ ประเภทนี้ว่านิวรณ์นะ นิวรณ์ ซึ่งมันก็ ประกอบไปด้วย อารมณ์ ห้าชนิดนะ อย่างแรกก็คือ ความรู้สึกโหยหาปรารถนาสิ่ง เสพสิ่งปลดเปลือทางกาย อาจจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกาย เช่น นึกถึง อาหารที่อร่อย อยากกินกาแฟอยากกินน้ำอัดลม อยากฟังเพลงที่เพราะอยากดูหนัง หรือแม้แต่ความรู้สึกในทางเพศนะ คำว่ากามนี่มัน ไม่ได้หมายถึง เรื่องทางเพศอย่างเดียวนะ แต่ก็รวมไปถึงความรู้สึก นะที่มันตอบสนอง นะ ความต้องการทางกายนะที่น่าพอใจ ก็คือสิ่งเสพทางตาทางจมูกทางหูทางลิ้นทางกายนั่นแหละ อารมณ์อีกกลุ่มหนึ่งนะ มันเป็น อารมณ์ที่ทำให้รุ่มร้อน เพราะว่ามัน เป็นความขุ่นเคือง หงุดหงิด เป็นความรู้สึกรบ อาจจะเป็น กับผู้คน กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่กับดินฟ้าอากาศ อาจจะเป็นความรู้สึกขุ่นเคืองต่อเสียงที่มากระทบ นะเสียงหมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงไก่ อันนี้เราก็เรียกรวมว่าพยาบาทนะ มันไม่ถึงขั้น คิดร้ายประเภทว่าจะ ทำร้ายใครนะ จะเป็นความรู้สึกในทางลบนะต่อ สิ่งต่างๆทั้งที่ เห็นได้ยิน หรือว่าที่นึกเอา อารมณ์กลุ่มที่สามเนี่ยนะ ก็ได้แก่ความ เสื่องซึมนะรวมไปถึงความง่วงเหงาหานอน ความห่อเหี่ยว นะหดหู่ อันนี้เราถีนมิทธะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยนะ ทั้งเสื่อมซึงหงอยเหงา อาจจะรวมถึงเบื่อ นะ ห่อเหี่ยว แต่ที่ คน เราเจอบ่อยคือความง่วงนะ อารมณ์กลุ่มที่สี่เนี่ยนะก็คือ ความฟุ้งซ่าน กระวนกระวายกระสับกระส่าย เกิดความกลุ้มกังวลขึ้นมา รู้สึกร้อนใจ อันนี้ทางบาลีเรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ อารมณ์กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะคือความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ ไม่สามารถที่จะตกลงปรงใจหรือว่า รู้สึกว่ามัน ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ามัน ไม่ค่อยแน่ใจ ลังเล อารมณ์ทั้งห้ากลุ่มเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่จรเข้ามาในจิตใจของเรา อยู่เนืองๆนะ สำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยนะ แม้คำว่านิวรณ์เนี่ย จะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่เรียกว่านิวรณ์เนี่ยคืออารมณ์ห้ากลุ่มเนี่ย เป็นสิ่งที่ เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะ แต่จะ ไม่รู้จักมันเท่าไหร่นะ คุ้นเคยในความหมายที่ว่าเจอบ่อย ปกติท่านพูดถึงนิวรณ์เนี่ย ในแง่ที่เป็นอุปสรรค ขัดขวางการ ทำสมาธิภาวนา หรือว่าการทำกรรมฐาน เวลา มาเข้าวัดหรือ ลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะ แนวทางใดก็ตาม ซึ่งจุดหมายคือเพื่อให้เกิดความ สงบ เกิด ความมีสติความรู้ตัวหรือว่า เกิดปัญญาก็ตามเนี่ย สิ่งที่จะต้องเจออยู่เป็นประจำหรือเจอบ่อยๆซึ่งทำให้การปฏิบัตินะไม่ค่อยก้าวหน้าก็คืออารมณ์ทั้งห้ากลุ่มนี้แหละ เพราะฉะนั้นคำว่านิวรณ์เนี่ยจึงเป็นคำที่ คนที่มาปฏิบัติธรรม อาจจะได้ยินอยู่ บ่อยๆนะจะไม่ใช่เป็น คำที่ แปลกหู แต่ที่จริงแล้วเนี่ย แม้จะไม่ได้ มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมแม้อยู่ที่บ้าน อารมณ์ห้ากลุ่มเนี่ยมันก็ มารบกวนเราอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ ตอนที่เราเป็นนักเรียนตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เรา จะทำอะไรเนี่ย เช่นอ่านหนังสือ ทำการบ้านหรือเตรียมสอบ แต่ก็ มักจะทำได้ไม่ต่อเนื่อง ก็เพราะอุปสรรคจากไอ้นิวรณ์นี่แหละ เด็ก ทำการบ้านแต่ว่าทำไม่เสร็จสักทีเพราะว่า อยากจะไปเที่ยว หรือว่า นึกถึง ของเล่น อยากจะไปดูหนังดูโทรทัศน์อยากจะเล่นเกม อันนี้มันก็เรียกว่ากามฉันทะเหมือนกันนะ มันทำให้ไม่มีสมาธิกับการอ่านหนังสือการทำการบ้าน ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน จะทำอะไรที่เป็นงานเป็นการก็ ทำไม่ค่อยได้เพราะรู้สึกสะดุดเพราะว่า ถูก อารมณ์ที่เรียกว่านิวรณ์นี่แหละมารบกวนซึ่งไม่ใช่แค่กามฉันทะ อย่างเดียวบางทีก็มีความหงุดหงิด ทำให้ไม่มีสมาธิกับการทำงาน อาจจะขุ่นเคือง ใครบางคนหรือว่า มันรู้สึกกลุ่นๆขึ้นมา เช่นเดียวกับความ เสื่องซึมความ ง่วงเหงาหาวนอนความเบื่อ นะ มันทำให้ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ถึงเวลาจะลงมือทำก็ฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ หรือบางทีก็ รู้สึกหนักอกหนักใจรู้สึกเครียดวิตก อาจจะไม่ใช่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะแต่ ไปเครียดวิตกกับเรื่องอื่นมันก็ทำให้ไม่มีสมาธิทำให้จับจด รวมทั้งความลังเลสงสัยว่าทำดีไม่ดีนะ หรือว่าทำนี้ถูกไหม ใช่หรือเปล่า คนทุกวันนี้เนี่ยถูกรบกวนด้วย อารมณ์ห้ากลุ่มเนี่ยนะอยู่เป็นประจำ แต่ว่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก มันเท่าไหร่นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาของคนยุคปัจจุบันมากเลย และเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะ ทั้งๆที่ทุกวันนี้เนี่ย เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เรามีสิ่งที่ ปรนเปรอ ทั้งกายและใจ เยอะแยะไปหมดเลย รวมทั้งชีวิตที่มัน มันอัดแน่น มีโน่นมีนี่ให้ทำอยู่ทั้งวันจนกระทั่งรู้สึกว่า ไม่มีเวลาทำนั่นทำนี่เพราะชีวิตมัน มันเร่งรีบ แล้วก็ อัดแน่นไปด้วย กิจกรรมต่างๆมากมาย แต่คนก็ยังรู้สึกเหงารู้สึกเบื่อ หรือว่ารู้สึกเครียดรู้สึกกังวล รู้สึกรุ่มร้อน หงุดหงิด แล้วก็ โหยหาปรารถนาสิ่งต่างๆ ไม่จบไม่สิ้นสักที มันก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าว่าไปไม่ใช่แค่ทำอะไรไม่ได้อย่างเดียวนะ แม้กระทั่งจะพบกับความสุขความสงบ นะมันก็กลายเป็นเรื่องยากเพราะว่าอารมณ์ ทั้งห้ากลุ่มนี้พอมันเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ย จิตใจมันไม่สงบจิตใจมันไม่เย็นแล้ว เพราะมันเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศล แล้วคนทุกวันนี้เนี่ยนะรู้ มีความรู้เรื่องต่างๆมากมาย เรื่องงานเรื่องการเรื่องสิ่งรอบตัว แต่ว่า กลับไม่รู้จักอารมณ์เหล่านี้ ทั้งที่มัน เกิดขึ้นเป็นประจำ แล้วก็รบกวนรังควานเราอยู่เรื่อย ยิ่งพวกเราได้มาสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยยิ่งจำเป็นต้องมารู้จัก อารมณ์ ทั้งห้ากลุ่มนี้หรือห้าประเภทนี้ให้ดีนะ เพราะว่า มันคือสิ่งที่เราต้องเจอ นะเวลาเรา ลงมือปฏิบัติธรรม ไอ้ตอนที่ไม่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อาจจะ มีสิ่งอื่นมาช่วยกลบอารมณ์เหล่านี้ เช่นเวลามันเบื่อก็ ไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวห้าง เวลามันโหยหาปรารถนาสิ่งเสพ นะอยากกินของอร่อยก็ ไปสั่ง ไปซื้อ ไปหามากินเดี๋ยวนี้สะดวกมากมี delivery เวลามีความลังเลสงสัยมีความ วิตกกังวลอะไรนะก็ กลบเกลื่อนนะด้วย สิ่งเสพ หรือไม่ก็ไปหาเรื่องคุกคีตีมง มันก็ลืม นะเรื่องราวหรืออารมณ์เหล่านี้ไป แต่พอเรานะ กลับมาที่ตัวเอง นะเราปลีกตัว นะจากโลกภายนอกมา มาปฏิบัติมาทำความเพียรทางจิต มันไม่มี ไอ้ทางหนีนะที่จะ หลบอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้ก็เข้ามาเล่นงานจิตใจ ถ้าเราไม่รู้จักอารมณ์เหล่านี้ให้ดีเนี่ยรวมทั้งไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันอย่างไร มันก็ทำให้การปฏิบัติของเราไม่ก้าวหน้า ไม่เกิดผล และพอกลับไปสู่โลกภายนอกกลับไปสู่บ้าน ก็ต้องมาเจอกับอารมณ์พวกนี้มารบกวน ซึ่ง ถ้าเราจะเรียกง่ายๆไอ้นิวรณ์เนี่ย เราจะเรียกตัวป่วนก็ได้นะ เป็นตัวป่วน มันคอยป่วนจิตป่วนใจ คนที่สนใจธรรมะนี่จะคุ้นเคยคำว่ากิเลส นิวรณ์กับกิเลสนี่มัน มันใกล้กันนะแต่ว่ามัน มันไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าอาจารย์พุทธทาสท่านเปรียบเทียบให้ดีท่านเปรียบว่า ไอ้กิเลสเนี่ยมันเหมือนเสือนะสามารถกัดถึงตายได้ แต่นานๆจะเจอทีนะ ส่วนนิวรณ์เนี่ยมันเหมือนกับแมลงหวี่แมลงวัน หรือเหมือนกับยุงก็ได้ มันคอยรบกวนสร้างความรำคาญ มันไม่ถึงกับทำให้ตายนะหรือว่า เจ็บปวดแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความรำคาญ แล้วก็สามารถจะสร้างความรำคาญได้ทั้งวัน นะ เมื่อเรามา ศึกษาเรื่องธรรมะศึกษาเรื่องตัวเองเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะควรจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างนิวรณ์กับกิเลส กิเลสก็คือโลภโกรธหลงนะ มันเป็นอารมณ์ที่รุนแรง อาจทำให้หน้ามืดได้นะ เช่นเวลามีความโลภ ถ้าโลภมากๆนี่ก็ถึงกับไปปล้นไปจี้ หรือไป ทำร้ายเจ้าทรัพย์ หรือว่าถึงกับไป ชำเรา คนนั้นคนนี้ นะเพราะว่าราคะมันทำให้หน้ามืด แต่กามฉันทะเนี่ยนะซึ่งเป็นหนึ่งในนิวรณ์เนี่ยมันไม่ได้เข้มข้นรุนแรงขนาดนั้น โทสะนี่มันก็สามารถจะผลักดันให้คน กลายเป็นฆาตกรได้ นะ นะ ไปทำร้าย คนนั้นคนนี้ถึงตาย แต่พยาบาทเนี่ยนะ ในฐานะที่เป็นนิวรณ์เนี่ยมัน มันแค่ หงุดหงิดนะขุ่นมัวหรือว่าขุ่นเคือง อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธาเปรียบก็ว่ามันก็เป็นแค่สิ่งมารบกวนรังควานเหมือนกับแมลงมีแมลงหวี่แมลงวัน ไม่ได้เข้มข้นรุนแรง เหมือนกับกิเลส แต่ถึงแม้มันจะไม่เข้มข้นรุนแรงนะแต่เนื่องจากมันเกิดขึ้นบ่อยๆ มันก็ สร้างความ ทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับจิตใจของเราได้ กิเลสเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งเร้านะ สิ่งเร้าโลภะก็ดีจะเกิดขึ้นก็เพราะเห็นสิ่งเร้า อาจจะเป็น คนสัตว์สิ่งของ โทสะก็เหมือนกันนะต้องมีสิ่งกระตุ้น นะ สิ่งยั่วยุนะให้เกิดความโกรธ แต่นิวรณ์นี่บางทีมันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเร้านะ มันแค่ โผล่ขึ้นมาในใจหรือว่ามันเกิดอบอวล ขึ้นมาในใจ อาจจะไม่มีสิ่งเร้าเลย เช่นขณะที่เดินจงกรมอยู่เนี่ยนะ ทั้งที่เดินอยู่ใน ศาลาที่สงบสงัดนะแต่ว่า จู่ๆมันก็เกิดความรู้สึก นะ ขุ่นเคืองขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา หรือว่าเกิดความโหยหาปรารถนาสิ่งเสพที่เรากามฉันทะ จริงอยู่นะบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการคิด คิดถึงใครบางคนแล้วก็เลยโกรธ คิดถึงใครบางคนแล้วเกิดความรู้สึกในทางเพศขึ้นมา แต่บางครั้งมันก็แค่ มันไม่มีมันไม่ได้ คิดอะไรเลยแต่มันเกิดอารมณ์นะ ที่คอย ป่วนในจิตใจ นี่ถ้าอธิบายถ้าอธิบายว่าเนี่ยอันนิวรณ์เนี่ยมันก็ มัน เกิดจากอนุสัยนะ อนุสัยนี่คือความเคยชิน ความเคยชินของอะไรความเคยชินของกิเลส เช่นเวลาเราโกรธเนี่ย โกรธแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแม้มันจะหายไปนะ แต่มันทิ้ง มันทิ้ง จะเรียกว่า ตะกอน นะเอาไว้ในใจ โกรธสิบครั้งมันก็ทิ้งตะกอน นะ สิบอย่างหรือว่าสิบก้อน ไว้ในใจ นั้นถ้าตะกอนนี่มันเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะโกรธง่ายมากเท่านั้น เรียกว่ามันเป็นความเคยชินของกิเลส จะเรียกว่ามันเป็นกิเลสที่นอนเนื่องก็ได้ เป็นกิเลสที่นอนเนื่องเป็นกิเลสที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แสดงอาการออกมาแต่มันนอนเนื่องนอนเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอารมณ์กลุ่นๆที่เรียกว่านิวรณ์ขึ้นมาได้ในบางครั้งหรือว่าใน ใน บ่อยครั้งนะในแต่ละวัน ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนกับว่า ขยะที่มัน หมักหมมสะสมไว้เนี่ยบางทีมันก็ส่งกลิ่นออกมา ขยะที่เรียกว่าอนุสัยเนี่ยมันก็ส่งกลิ่นออกมาที่เรียกว่านิวรณ์ อันนี้เมื่อนิวรณ์เกิดขึ้นนี่เราจะทำไงกับมันนะ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากนะคือการมีสตินะ มีสตินี่ใช้ได้กับทุกกับ ทุกอารมณ์ นะที่มารบกวนรังควานจิตใจ เวลามันเกิดกามฉันทะขึ้นมาอ่ะมีสติเห็นมัน เวลาเกิดพยาบาท เกิดความขุ่นเคืองก็มีสติเห็นมัน ที่จริงไอ้นิวรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีวิธีการ จัดการคนละแบบนะ เช่นถ้าเกิดความรู้สึกในทางกามขึ้นมาก็พิจารณาหรือนึกถึงสิ่งที่เป็นอสุภะ มันจะทำให้ ไอ้ความรู้สึกทางกามมันห่อเหี่ยวไป หรือว่าเวลาเกิดความขุ่นเคือง หงุดหงิดใครก็ตามเนี่ยลองแผ่เมตตาดู ใจมันก็สงบ หายรุ่มร้อน เวลาฟุ้งซ่านขึ้นมา เอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆ มันก็ คลายความฟุ้งซ่านลงได้ แต่ว่า ธรรมะที่มันช่วยทำให้ เรารับมือกับไอ้ตัวอารมณ์ ที่คอยป่วนรังควานจิตใจได้ในทุกกรณีนะคือสติเนี่ย สติคือความระลึกได้คือความรู้ทัน ถ้าเรา รู้ทันหรือเห็นมันนะเกิดขึ้นในใจเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้อารมณ์พวกนี้มันก็ จะค่อยๆนะ ล่าถอยไป จะค่อยๆคลี่คลายไปบรรเทาไป เพราะว่ามัน มันเกิดขึ้น ในยามที่เราเผลอในยามที่เราหลงในยามที่เราไม่รู้ตัว แต่ทันทีที่เรามีสตินะ ไอ้ความรู้ตัวก็กลับมา พอความรู้ตัวกลับมาความหลงหายไป ไอ้นิวรณ์เหล่านี้หรืออารมณ์ที่เป็นตัวป่วนเหล่านี้มันค่อยจะสงบลงเหมือนกับไฟ ถ้าไม่มีอากาศมันก็ดับ ให้เวลาเรา เวลาเราภาวนามันจะเจริญสติเนี่ย ถ้าเราเจออารมณ์เหล่านี้มารบกวนเนี่ย การที่กลับมาตามดูรู้ทันมัน มันช่วยได้ แต่ใหม่ๆเนี่ยสติเรายังอ่อนนะ บางทีเราจะมาดูมันเห็นมันก็ยากอย่างเช่นกำลังง่วงๆอยู่นะ จะมาดูความง่วงเนี่ยโอ้มันยาก นะสิ่งที่เราทำได้คือ หนีมัน หนีมันคืออะไรก็คือเปลี่ยนอิริยาบถ มันง่วงขณะที่กำลังนั่งอ้าวก็ลุกขึ้นเดิน อันนี้เราเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ ง่วงง่วงขณะที่อยู่ในกุฏิ ก็เดินออกมานะ เดินมาอย่างที่โล่งๆมองฟ้านะ จิตใจก็จะเริ่มสว่าง ไอ้ความง่วงเหงาหานอนก็คลายไป อันนี้เรียกว่า เปลี่ยนอารมณ์ หรือบางทีง่วงมากๆก็เอาเอาน้ำลูบหน้า เอามือลูบเนื้อลูบตัว อันนี้ก็เป็นอุบายนะในการที่จะ จัดการกับตัวถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนหรือแม้กระทั่งความฟุ้งซ่าน มันฟุ้งซ่านมาก บางทีเราเดินให้ช้าลง นะยกมือสร้างจังหวะช้าลง มันก็ทำให้ความคิดเนี่ยออกมาน้อยลง อันนี้ต้องอันนี้เป็นอุบายนะสำหรับผู้ฝึกใหม่ หรือว่าบางครั้งมันเครียด นะ มันคิดจนเครียด หรือเครียดเพราะว่าตั้งใจมากไป เราก็ เดินไปยังที่โล่งๆนะ มองไปไกลๆมันก็ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายได้ หรือว่าเวลาเราเกิดความลังเลสงสัยว่า เรามาทำอะไรเนี่ย วิธีที่เราทำมันถูกไหม หรือว่าเกิดความ ลังเลว่าจะอยู่ ให้ครบเจ็ดวันดีไหม ไอ้ความลังเลสงสัยนี่บางทีมันก็ทำให้ หลายคน ทิ้งการปฏิบัติ กลับบ้านเลยดีกว่า เพราะกิเลสเนี่ยมันจะคอยมาล่อหลอกให้เราคลายความเพียร ด้วยการทำให้เราเกิดความลังเลสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้ วิธีนึงที่ช่วยได้คือการตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานแปลว่าความตั้งจิตแน่วแน่ เช่นว่าเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะอยู่ปฏิบัติให้ครบเจ็ดวัน จะยังไงก็ตามก็จะไม่ เลิกหรือกลับบ้านก่อน พอเราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ไอ้ความ ความลังเลสงสัยว่าจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะมันก็หายไปเลย เพราะว่าเราปักใจแน่วแน่แล้ว นี่ก็เป็นอุบายนะในการที่จะรับมือกับ นิวรณ์หรือว่าอารมณ์ป่วนแต่ละตัวแต่ละตัวในขณะที่เรามาปฏิบัติ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะ ไอ้ตัวที่ช่วยได้อย่างมากคือสตินะคือการที่มีสติเห็นมันเห็นทันเห็นอารมณ์รู้ทันอารมณ์ แต่อย่างว่าถ้าว่าสติยังอ่อนนะ จะไปจะไปดูจะไปรู้ไปเห็นมัน แทนที่จะเห็นมันก็เข้าไปเป็นเลยนะ ไปดูความง่วงปรากฏว่าง่วงหนักขึ้น ไปดูความเครียดปรากฏว่ายิ่งเครียดหนักเพราะมันกลายเป็นการจ้องการเพ่งไป เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้วิธีอื่น ใช้วิธี หาตัวช่วยมาช่วยนะอย่างที่ยกตัวอย่างมา แต่ไม่ว่าเราปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะ ไอ้การที่เรา ทำความรู้จักกับอารมณ์ห้าประเภทเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะถ้าเราปล่อยให้มันคลองใจได้เนี่ย ไอ้เรื่องการเอาชนะกิเลสนี่ไม่ต้องพูดถึงกันนะ คนเราจะ เอาชนะกิเลสได้เนี่ยมันต้องเอาชนะนิวรณ์ได้ก่อน และการรับมือกับนิวรณ์เนี่ยมันก็จะเป็น จุดเบื้องต้นเป็นบันไดขั้นต้นนะ ในการที่ทำให้เราเอาชนะกิเลสได้ ถ้านิวรณ์เนี่ยยังปล่อยให้มันรบกวนปั่นป่วนจิตใจ ทั้งในเวลาปฏิบัติทั้งในเวลาใช้ชีวิตในทางในทางโลก ในการที่จะ เอาชนะกิเลสจนกระทั่งพบกับความสุขความสงบเย็นอิสระในใจเนี่ย ยิ่งจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย อ้าวเย็นนี้เพียงเท่านี้นะเอากราบพระ